สวัสดีครับ เมย์ ศิลาชวิการนะครับ AF11 นะครับ ก็ตอนนี้ครับก็อยู่กับงานนะครับ Music for Giving นะครับ ตอนเปิดใจปันดนตรีไว้รักษามะเร็งนะครับ ซึ่งงานนี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นมาจากเรื่องราวของผมเองนะครับผมก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมเคยไปเปิดหมวกนะครับรักษามะเร็งให้แม่ครับตามสยามอะไรอย่างเงี้ยครับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยครับเราก็เลยอยากสานฝันอยากสานแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่หรือว่าใครที่เห็น หรือว่ามีผู้ป่วยมะเร็งในบ้านอะไรครับผมก็อยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนด้วยครับผมซึ่งในงานนี้จะมีศิลปินมากมายเลยครับตั้งแต่ True Academy Fantasia นะครับโอ้ AF หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นเอมน้ำคชาโอ้ไบร์ท มีเฟรมเยอะไปหมดเลยครับผมก็ต้องรอติดตามนะครับแต่ว่าจะมีศิลปินนอกค่ายนะครับที่เป็นตัวเป้งๆเลยของงานก็คือพี่แมวจิรศักดิ์ครับพี่โรสศิรินทิพย์ครับพี่ต้นวันธงชัยนะครับผมแล้วก็โอ้มีจากน้องๆจากชมรมชีวิตฟกซองธรรมศาสตร์ด้วยนะครับอ๋อมีพี่หนึ่ง ETC ด้วยนะครับแล้วก็พี่แม็กซ์สลันนะครับยังไงก็ฝากไปงานด้วยนะครับงานเริ่มวันที่13มีนาคมนะครับ2พุทธศักราช2558นะครับเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับผมอย่าลืมชื่องานนะครับ Music for Giving ครับตอนเปิดใจปันดนตรีมีไว้รักษามะเร็งครับแต่ตอนนี้คุณอยู่กับงานแถลงข่าวครับผม แล้วเจอกันครับ คือจริงๆแล้วเรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นจากสมัยก่อนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วผมไปเปิดหมวกครับเปิดหมวก รักษามะเร็งให้แม่ ตอนนั้นคือผมรู้ว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่3ครับก็เลยอยากช่วยเหลือในฐานะของลูกคนหนึ่งครับ
ครับ ครับผม
คือทุกคนเนาะทุกคนเคยได้เห็นว่า มีคนที่เป็นมะเร็งหรือว่าอะไรเงี้ยที่ซึ่งอยู่ไกลตัวเราหรือบางคนที่ใกล้ตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเป็นคนในครอบครัวเราแล้วซึ่งเป็นแม่บังเกิดเกล้าด้วยเราก็ต้อง ช่วยเหลือให้เต็มที่ครับในฐานะของลูกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโครงการนี้มันเกิดขึ้นจากที่พอผมได้เป็นเหมือนกับว่าเคยได้ทำสิ่งนี้และมีประสบการณ์ เล่นดนตรีครับใช้เสียงเพลงใช้ความสุขนั้นนะมาช่วยเหลือ ก็เลยเกิดเป็นโครงการนี้ครับ Music for Giving ครับ
อืม
ตอนเปิดใจปันดนตรีไปไว้รักษามะเร็งครับผม
คือคุณเมย์เชื่อว่าดนตรีสามารถรักษาโรคมะเร็งได้
ใช่ครับคุณภูมิเคยได้ยินเรื่องดนตรีบำบัดไหมครับ
เคยครับเคย
ดนตรีบำบัดในที่นี้คือจาก ว่าอะไรคืออะไรแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นเวลาที่เราไปดูคนอื่นร้องเพลงดูศิลปินร้องเพลงเรามอบความสุขให้กับคนอื่น จะรู้สึกว่าเวลาที่เราได้ฟังเพลงหรือฟังเสียงดนตรีเนี่ยเราจะมีความสุขทุกครั้งไม่ว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นเสียงอะไรก็ตาม เคาะ ก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ย
ครับ
มันมีจังหวะแล้วมันมีเสียงเพลงแล้วเรารู้สึกว่าเรามอบรอยยิ้มให้กับคนอื่นครับผม วัตถุประสงค์นี้คือเพื่อรวบรวมครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับผมมอบให้กับ
ครับ
วชิรพยาบาลครับผมเป็นแผนกผู้ป่วยมะเร็งนะครับ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลศิริราชครับมูลนิธิศิริราชนะครับผมแล้วก็ทางแม่นุ่นครับผม
ครับผม เหตุผลล่ะครับที่นำเงินบริจาค ให้กับมูลนิธิแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็แม่นุ่นด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าโรงพยาบาลวชิระเนี่ยเป็นที่ที่เรียกได้ว่าให้แม่ผมได้มีโอกาสที่จะ หาย คือแม่ผมมารักษาที่นี่ครับ ตอนแรกเราก็ใช้โครงการเนี่ยครับ30 บาทจากโรงพยาบาลนี้เลยครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ต้องบอกว่าดีมากๆ คือให้ความเอาใจใส่ทุกคนดีมากๆครับ
ครับผม
ใช่ แล้วจนแม่ผมหาย แล้วก็ทางมูลนิธิศิริราชคือจริง ๆ แล้ว คือผมอยากมอบให้กับโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ตัวเรา เป็นโรงพยาบาลที่ เขาเรียกว่ามีผู้ป่วยเยอะมาก ใช่แต่ละวันนี่จะมีบางคนที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับ เราก็อยากจะช่วยเหลือ และในด้านของการวิจัยของทั้งสองโรงพยาบาลนี้ด้วยครับผม
อืม
ส่วนแม่นุ่นนี่คือรู้จักกับทางแม่ผมด้วยครับแล้วคือเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย
ครับ
ๆ คน
ครับ
คือ ผมว่าในที่นี้ต้องมี ไม่มากไม่น้อยครับ ต้องรู้จักแม่นุ่นแน่นอน คือแม่นุ่นเป็น ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะที่บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าเขารักครอบครัว
ครับ
เขาอยู่เพื่อลูกครับ อยู่เพื่อครอบครัวใช่ เราก็เลยอยากที่จะช่วยเหลือในด้านนี้ ซึ่งแม่ผมก็เคยเป็นครับมะเร็งครับผม
ครับผม
คือผมถามเขาว่า เอ้ย เราอยากได้ชื่อที่รู้สึกว่าเวลาคนฟังแล้วรู้สึกว่ามันเกิดจากการที่เราเปิดหมวกมาก่อนนะ แล้วเราใช้ใจของเราเนี่ยผ่านเสียงเพลง แล้วก็ปันน้ำใจให้คนอื่นเขา
อืม
ผมก็ได้ศึกษาหลาย ๆ คน แบบว่าปรึกษาหลาย ๆ คนครับผมที่เป็นเบื้องหลังที่อยู่ณที่นี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ที่ทำให้เกิด ชื่องานดี ๆ แบบนี้ขึ้นมาครับผมใช่
ซึ่งในคอนเสิร์ตก็จะมีการเปิดหมวกด้วย
มันเป็นรูปแบบจำลองครับในวันงานใช่
ครับ
คือเราจะคล้ายๆจำลองสถานที่ตรงลานเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยให้กลายเป็นอะไรที่เป็นดนตรีคล้ายๆดนตรีเปิดหมวกครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีแบบว่า
อืม
stage show แสดงด้วยใช่
อ๋อ ครับผม
ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ 13 มีนาคมนะครับผม 2558 นะครับ เวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับ ช่วยบริจาคแล้วก็ช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ
คือนอกจากจะได้มาฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ยัง
ได้บุญครับผม
ได้บุญด้วยนะครับร่วมกันบริจาคนะฮะศิลปินล่ะครับที่จะมาขึ้นร้องในวันที่13มีนา
โห จริงๆผมได้ต้องขอขอบคุณก่อนแล้วครับที่ทุกคนครับทุกคนที่อยู่ณที่นี้และไม่ได้มาที่เป็นศิลปินให้เกียรติมากๆนะครับ
ครับ
คือมาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
อืม
คือมาเพราะว่าด้วยความเต็มใจใช่ไหมครับคุณกระชา
แน่นอนครับ
ครับผมเป็นคำตอบที่ดีครับ <laughs> ก็ ทุกคนก็ช่วยเขาก็มีพี่แมวจิรศักดิ์ครับผมซึ่งเป็นครูในบ้าน
ครับผม
AF
ครับ
แล้วก็มีพี่ต้นพี่โรสศิรินทิพย์ซึ่งทางทูนี้ให้การสนับสนุนอย่างดีมาก คือติดต่อให้ผมเลย ผมก็แบบว่าซึ้งในน้ำใจมากครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
True Fantasia นะครับที่
ครับผม
มอบศิลปินนะครับทั้ง AF Academy Fantasia แล้วก็ The Voice นะครับ ก็คือขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ชื่อยังไงครับ
ก็อย่างแรกเลยคือรู้สึกดีใจอยู่แล้วครับ แล้วผมก็เชื่อว่าพี่น้องศิลปินหลาย
ครับผม
ๆ คนที่อยู่ใน True Fantasia รู้สึกดีใจเหมือนกัน ก็ เมย์เป็นคนชักชวนมาก่อนว่าเฮ้ยเรามี
ครับ
สนใจไหมสำหรับผมส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ ผมชอบทำบุญอยู่แล้วนะผมเป็นคนที่ชอบให้แล้วผมคิดว่าการให้ถ้าเราสามารถให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้แล้วทุกอย่างมันดีขึ้นผมว่าเราก็ควรจะทำ
ครับแล้วโดยส่วนตัวของคชาเองมีประสบ มี ที่เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งบ้างไหมครับ
ของผมไม่มีครับแต่มีโอกาสได้
ครับ
ไปเห็นที่คนที่แบบไม่ใช่ญาติเราแต่อาจจะเป็นแบบ
ครับ
รู้จักกันหรืออะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันใจหายนะสำหรับเราถึงเราจะไม่รู้จักกันก็ตาม
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยได้เรามีกำลังอยู่ไม่ว่าจะช่วยวิธีไหนก็ตามทำไมเราไม่ลองช่วยดูผมก็คิดอย่างนี้มาตลอด
ค่ะก็
อืมครับ
จริงๆแล้วก็เป็น มีลูกสองค่ะแล้วก็มาเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆหนึ่งร้านแล้วตอนนั้น ตอนที่ทำงานตอนที่ทำขนมอะค่ะก็เริ่มรู้สึกตัวว่าเหมือน ปวดท้อง
ครับผม
ค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เพียงแค่คิดว่า เราเหนื่อยจากการทำงานหนักแล้วก็ ทานอาหารไม่ตรงเวลาเพราะว่าช่วงนั้นทำเค้กเยอะค่ะแล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งมันเริ่มรู้สึกว่า เราไม่ไหวแล้วทอดเครปไปเนี่ยค่ะเครปเค้กทอดไปเป็นลม
ครับ
ใช่แล้วก็ ก็เลยเอ๊ะ เริ่มไม่ดีก็เลยไป หาคลินิกใกล้ๆบ้านก่อนค่ะแล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่า เออมีตับโตนะคลำเจอเลยตรงที่หน้าท้องอะค่ะ
ครับ
ให้รีบไปตรวจ ที่โรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าทางคลินิกก็ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรค่ะก็ พอไปตรวจพบก็ เป็น มะเร็ง เต้านมระยะสุดท้ายค่ะชนิดHER2ค่ะ
ซึ่ง ไม่มีว่าญาติป่วยเป็น
ไม่มีค่ะไม่มีเลยใช่
ผู้ป่วยมะเร็ง แล้วก็ไม่เคยตรวจร่างกายใดๆมาก่อน
ก็จริงๆแล้วตอนทำงานออฟฟิศก็มีตรวจสุขภาพประจำปีเท่านั้นใช่แต่ก็ด้วยความที่คิดว่าเหมือนที่คุณปู่คุณย่าพูดกันมาว่าเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็จะเสี่ยงเป็นน้อยกว่า
ครับ อืม
ค่ะเพราะว่าลูกสองคนทานนมแม่หมดเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เหมือนเราอยากส่งต่อกำลังใจให้ผู้ป่วยหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้น
ครับ
อยากให้เขามีกำลังใจมีแรงต่อสู้ค่ะอย่าคือโรคบางทีโรคมันดูร้ายแรงแต่ถ้าสมมติว่าใจเราสู้แล้วก็เรา เราคิดว่าเออเดี๋ยวเรานอนไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าแล้ว
ครับ
คิดว่า หลับไป แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวเราก็ไม่เป็นอะไรอะค่ะก็คือเหมือนส่งต่อกำลังใจว่าเราเป็นอะไรก็พยายามนุ่นจะยอมรับความจริงให้ได้แล้วก็พยายาม ใจสำคัญที่สุดก็คืออย่าไปกลัวมันเราอย่าไปคิดว่า เอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นนี้เราเพิ่งอย่าเพิ่งไปคิดถึงสิ่ง
ครับ
อนาคตที่มันจะเกิดขึ้นมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยแย่แย่ไปเปล่าๆก็คือ
ครับ ครับผม
วันนี้เราสมมุติเราปวดหัวกินยานอนพักพรุ่งนี้เราก็จะหายแล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เท่าไร ก็เจ็บ ด้วยกัน ให้เธอรู้ยังมีฉัน ที่ยังเคียงข้างเธอในวัน ปวดใจ
ขอขอบคุณนะครับตัวแทนศิลปินทุกท่านนะครับคุณเมย์คุณเอมคุณไบรท์คุณคชาและตัวผมเองนะครับผมเอาละครับผมเมื่อสักครู่นะครับเพลง
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ขอฉันฟังเรื่องเศร้าของเธอนะครับ